การประชุมชี้แจงสั่งการ ของผู้บัญชาการทหารบกต่อผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก ครั้งที่ 7/2563 วาระพิเศษ
เชิญนั่งครับ
พิธี 4 พิธีได้แก่ พิธีแรก พิธีมอบเป้สนามกองทัพบกแบบ A1 พิธีที่ 2 เป็นพิธีมอบใบประกาศชมเชย
ได้ใช่ไหม
ครับเรียบร้อยครับ ครับพิธีที่ 3 เป็นพิธีมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลให้กับกำลังพลที่แข่งขันทักษะการปฏิบัติด้านไซเบอร์
ภาพที่ 29
ยังเรียนอยู่นะกำลังพลที่มีขีดความสามารถขอให้ กรมกำลังพล ไปขอรายชื่อเลยนะครับว่า นักเรียนเหล่านี้นะครับถ้าเขาอยากรับราชการเป็นทหารนะต้องบรรจุต้องรับเขา นะครับ เข้ารับราชการเพื่อจะมาเป็นกำลังเป็นนักรบไซเบอร์ของกองทัพบกนะครับณปัจจุบันทุกท่านทราบดีแล้วว่าการ รบในปัจจุบันนั้นไม่ใช่เพียงแต่การรบกันในเพียงแต่ในสนาม ในสงครามเท่านั้นนะครับแต่สงครามไซเบอร์ซึ่งเกิดขึ้นในห้วง 5 ปีหลังที่ผ่านมานี่มันมีความหนักหนาสาหัสนะครับมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่ง ที่ผมได้เคยพูดไปแล้วนะว่า มันสามารถสร้างความโกลาหลสร้างความเข้าใจผิดนะครับมีการโน้มน้าว จิตใจโดยการใช้ไซเบอร์เปลี่ยนพฤติกรรม ของมนุษย์ได้ นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากฉะนั้นณวันนี้โรงเรียนนายร้อยเองโรงเรียนนายสิบเองนะครับ ซึ่งเป็นต้นน้ำต้นทางของกองทัพบก เราก็ได้ส่งชุดไปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้ วันข้างหน้าอาจจะมี เหมือนเหล่าไซเบอร์เลยนะครับเอาไว้เป็นเพราะยังไงเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันใช้ได้หลายต่อหลายอย่างครับก็ขอชื่นชมนะครับในการแข่งขันแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างเยาวชนที่ดีที่มีความเข้าใจนะครับซึ่งเยาวชนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาร่วมนะครับก็ได้นำไปขยายผลพูด